สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ สวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะเราก็มาพูดเรื่องเอ่อที่มันเป็นประเด็นมีกระแสเราก็ไม่รู้หรอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เราก็ไม่รู้หรอกเรื่องมันเป็นยังไงเราก็ไปดูตาม อ่า ประเด็นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มันร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ในเรื่อง ที่เขาพูดนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี การไปอยู่บ้านอยู่อะไรไปหาครอบครัวของตัวเองเนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ผมจะพูดได้เนาะ นะครับทุกคนนะครับเนาะ ในถึงเวลานั้นแล้วนะ แม้กระทั่ง พี่น้องตัวเอง นะครับเนาะ ที่เติบโตมาด้วยกันออกมาจากรูเดียวกันเนี่ยได้พี่น้อง เอฟ ซี นะมันจะเป็นแบบนั้น ในเมื่อเติบโตขึ้นไปแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ต่างคนต่างดิ้นรนต่างมีครอบครัว มีลูกมีผัวใช่ไหมมีเมียมีลูกมีเต้าทุกคนต้องอะไรดิ้นรนปากกัดตีนถีบ นะครับเนาะ นี่แหละครับ นะ คนเรามีครอบมีครัวนะครับมีภาระมีหน้าที่มันต่างกันครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้ ที่มันเป็นประเด็นที่เห็นเขาเล่าเขาลือกันใหญ่โตมโหฬารนะครับตอนนี้นะ <laughs> ที่เอามาปั่นที่เอามาเสี้ยมนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับเนาะ อืมนะ เนี่ย ที่เห็นเอามาปั่นเอามาเสี้ยมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะงานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลาครับนะ งานเลี้ยงเลิกลาจำลาล้างไปตามเส้นทางทางของตัวเอง ต่างคนต่างมีความฝันพันธะผูกพันเงื่อนไขจำเป็น สุขเพียงชั่วคราวเมื่อได้พบกัน <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับงานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลานะพอถึงเวลานั้น ต่างคนต่างแยกย้ายนะครับต่างอะไรครับต่างคนต่างหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ นะครับพี่น้องไม่มีใครอยู่ จนด้วยกันถึงวันตายหรอกครับ ขนาดลูกพ่อแม่กับลูกใช่ไหมล่ะ อ่านะครับนะ ยังต่างคนต่างไปใช้ชีวิต บางคนก็ไปมีครอบมีครัวไม่มีโอกาสได้อยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหม เออนะครับพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไม่มีอะไร ที่จีรังยั่งยืนหรอกครับนะ เออไม่จากเป็นก็จากตายแหละครับมันมีสองอย่างนะครับนะ เออไม่จากเป็นก็จากตายแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ เออ นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลา นะ เหมือนอย่างที่ เรา ไปตะวันแดงใช่ไหมพี่อุ้ย <laughs> เรายังมีวันเลิกลาใช่ไหมในเมื่อมันปิดเราต้องแยกย้ายกันกลับบ้านใช่ไหม อ่าในช่วงอะไรในช่วงที่เขาเล่นมรสพมโหรสพ <laughs> ในเมื่อเราดื่มเรากินเราไปเพื่อเราไปพบปะ ไปสังสรรค์กันไปดื่มไปกิน อ่า ไปมวนไปไปซื่นด้วยกันแม่นบอก <laughs> เราคิดง่ายๆนะ อ่าพอถึงเวลางานเลิก เราก็ต้องแยกย้ายกันกลับบ้านบ้านใครบ้านมันครับอันนี้แหละครับคิดแบบง่ายๆ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> คิดแบบไม่ง่ายนะแต่มันมีความรู้สึกดีๆต่อกัน นะครับความรู้สึกอะไรครับความรู้สึกดีๆต่อกัน เออเคยทำอะไรร่วมกันมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่แหละความรู้สึก เออแล้วก็ <coughs> ความรู้สึกอะไรที่ดีๆเคยทำด้วยกันมา เรื่องที่ดีๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นความทรงจำ นะครับเนาะ เป็น เป็นความทรงจำที่ดีๆนะไม่มีวันลืมหรอกพี่น้อง เอฟ ซี นะ ที่เคยร่วมทำกันมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมันก็มีดีไม่ดีแหละมันก็เป็นปะปนกันไป นะครับเนาะ เอ่อเรื่อง ปากเสียงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือ คนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็ยังมีปากมีเสียงกันใช่ไหมนะอืมนะ อันนี้ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ได้ญาติกันนะก็ยังมาอยู่ร่วมกันได้ไปอยู่ร่วมกันได้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออแล้วก็ ก็จะมีเข้ามาหลายที่หลายทางเนาะ ที่มารวมตัวกันมาอยู่ด้วยกันนะครับก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเนาะ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ก็ สามารถติดต่อกันได้คุยกันได้เนาะ นะครับ ถาม ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะ คนเราก็ธรรมดานะ มีวันต้องมีวันเลิกลามีวันจากนะไม่จากเป็นก็จากตายนะไม่มีใครอยู่ด้วยกันจนถึงวันตายหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ <laughs> อืมขนาดผัวเมียนะครับที่เซิงด้วยกันอยู่ทุกวี่ทุกวันมันยังหย่ากันได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะเออนะก็ยังเลิกลากันได้ใช่ไหมล่ะนับภาษายังเซิงมือละแปดเทื่อ <laughs> ก็ยังหย่ากันได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันมีอะไรหรอครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มันจีรังยั่งยืนนะ มันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะ อืมนะ อ่าฮะ <coughs> ไปวันไหนแต่เช้าฮะ <laughs> จริงค่ะใช่ไหม <laughs> อ่านะ ใช่ไหม เออเห็นไหมผัวเมียที่ว่ารักกันนักกันหนานะครับพอถึงเวลาเนาะก็ยังหย่าร้างกันได้ใช่ไหม <laughs> เออนะ คนเราก็มีเหตุผลที่จะไปไปใช้ชีวิตของตัวเอง ไปตามความฝันนะครับเนาะมีภาระต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ นะครับนะ พอถึงเวลามันมันมีเวลาของมันอยู่นะครับนะมีเวลาของมัน ในเมื่อมันถึงเวลาก็ตามนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ สำหรับตัวผมก็ ก็อยู่แบบนี้แหละครับนะ <coughs> ผมรู้ตัวดี ว่าผมมาจากจุดไหน อ่า นะ ผมมาจากจุดไหน เอฟ ซี เป็นของใคร อ่าแล้วผมก็ไม่ได้เคยลืมเขา ผมอยู่แบบไหนผมก็อยู่แบบนั้นนะ อ่าผมอยู่แบบไหนผมก็อยู่แบบนั้นนะครับ เอฟ ซี นะ เออตัวตนผมเป็นแบบไหนก็เป็นแบบไหน <laughs> เจ้าก็อยู่สวนยางนั่นแหละครับผมที่นี่นะครับ แต่ความรู้สึกดีๆต่อกันมันมีอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะ เราก็ รู้นะครับว่าเรามาจากจุดไหน นะครับ ผมก็จะให้กำลังใจเขาตลอดไปนะครับถึงจะไม่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดเขา เออแล้วก็เรื่องภาระเรื่องหน้าที่ครอบครัวของเราเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป นะครับเนาะ เออนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ที่มาติดตามผม ผมพูดได้เลยนะ เป็น เอฟ ซี ของพ่อพระเอกแม่นางเอกผมมีจุดยืนชัดเจนนะครับเนาะ อ่าผมมีจุดยืนชัดเจนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะครับ ผมก็นี่แหละครับนะก็ ไม่ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดนะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็มีภาระมีหน้าที่ของเรา นะ อืม มีภาระมีหน้าที่ของเรา ผมรู้ เอฟ ซี ที่อยู่ในนี้ เป็น เอฟ ซี ของพ่อพระเอกแม่นางเอกนะครับผม มีจุดยืนที่ชัดเจนนะมีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะ <coughs> นะ <coughs> นะครับ มีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับเนาะ จุดยืนของผมมันไม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ เอฟ ซี นะ อยู่แบบไหนก็แบบนั้นแหละครับนะคุยกับ เอฟ ซี ไป แบบนี้นะครับเนาะ เฮฮาปาร์ตี้ของเราไป <laughs> นะครับเนาะใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า นะ ทุกคนก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับนะมันมันมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะครับมีพบก็ต้องมีจากนะไม่จากเป็นก็จากตายก็แค่นั้น นะครับนะ <coughs> นะ